สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะ Deck Build Pack Grand Creators นะครับ บล็อกนี้นะ rare สุดก็จะเป็นตัว Secret Rare นะครับ เป็นบล็อกเสริมนะครับ ส่วนการ์ดที่แรงที่สุดของใบนี้คือใบนี้เลยนะครับ เป็น Sister นั่นเองครับ ว่าก็มาแกะกันเลยนะครับ ก็สิบห้าซองเหมือนเดิมนะครับ เป็นบล็อกนี้ครับ ขอแกะซองกันนะครับ ฟึบ โอเค แกะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะมาลุ้น Secret กันเลยนะ ว่าเราจะได้ Secret เป็นตัวไหน แต่ที่แจ้งไปนะครับ Secret ที่ดีที่สุดก็คือตัว Sister นั่นนะครับ นี่ซุปเปอร์นะครับ โอ้ ชุดนี้จะเป็น นะ Secret ออกมา เฮ้ย ใช่ ตัว Sister เลยครับ ทำไมมันออกเร็วจัง นี่นะครับ พี่น้องครับที่เราเฝ้ารอ โอ้ ตัวนี้ก็ บล็อกนี้ก็ไม่เกลือนะครับ อือหือ ซุปเปอร์ครับ เรียบร้อย Secret ออกมาแล้ว เราก็ไม่ต้องลุ้นอะไรกันต่อนะครับ ออกมาเร็วมาก อืม นี้จะเป็น Ultimate หรือเปล่า ไม่ใช่ หรือว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ Collector ใช่ปะ ออกมาแบบงงๆนะ ใช่หรือเปล่าวะ Collector เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลกันนะครับ ไม่แน่ใจ แต่เป็นชุดเสริมแบบของสาวๆนะครับ ดูสิครับ มีแต่กัดแบบ อือหือ มันเป็นหลังซองของทุกใบนะ จะเป็นใบนี้ น่าจะเป็นแรงของชุดนี้นะ แรงชุดนี้มันก็เป็นใบนี้นะ ยูกิพัง แต่ลายมันเหมือน collector นะ แต่ดูแล้วเหมือนไม่ใช่นะ โอ้ สวยงามครับ แต่ละใบ เป็นที่ <laughs> เป็นแบบชุดที่น่าสะสมมาก หมดแล้ว โห ไม่น่าเชื่อเลยครับ อืม ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ secret ไปนี้ เด็กเอ ชุดนี้มันรู้สึกจะ แปดร้อยใช่ไหมใบนี้ก็สามสี่ร้อยแล้วนะ สำหรับคนที่เปิดได้นะครับ อืม แต่น่าจะเป็นใบที่แพงที่สุดใน ชุดนี้แล้วด้วยนะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วข้างหน้าจะมีอะไรมาแกะให้ดูอีก บ๊ายบายครับ